สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ผมพรานหมงเองครับ วันนี้พวกเราทีมงานส.ภิญโญ ไม่ได้ไปออกทริปทำการใส่เบ็ดในนาข้าวกันหรอกนะครับ เพราะว่า 2-3 วันมานี้ฝนตกทุกวันเลยครับ มันก็เลยลำบากเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนี่ครับเจ้าสิ่งนี้ เพื่อนๆ อาจจะสงสัยนะว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรฝ่า <laughs> เจ้าสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา DIY ขึ้นมาเอง เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับ ซึ่งมันก็คือ เขาจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ เรียกว่าตัวยึดกล้อง ตัวขาตั้งกล้อง เนาะ ตัวจับกล้องก็ได้ครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาเราไปปักเบ็ดเนี่ย เราก็จะต้องเอามือถือโทรศัพท์ข้างหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เราทำอะไรลำบากนะครับ ผมก็เลยคิดค้นประดิษฐ์ไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมา <coughs> ซึ่งส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะมีหลักๆ เลยก็คือตัวเซลฟี่ที่เก่าแล้ว ผมไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ซื้อมาตั้งสมัย โอ้ย ตอนมันออกมาใหม่ๆ นู่นแหละ แล้วก็ท่อ PVC ผ่า แล้วทำการดัด <coughs> ส่วนในตัวนี้มันก็เป็นหูฟังที่มันพังแล้วนะครับ ผมก็เอามา DIY มีไม้ไอติม มีตัวรัด แล้วก็สายพวกนี้ก็เป็นสายสำหรับห้อยคอ ห้อยการ์ด ป้ายชื่ออะไรเงี้ยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าวิธีการใช้มันใช้ยังไงเนาะ แล้วในทริปหน้าถ้าเกิดว่าพวกผมทีมงานส.ภิญโญเนี่ยได้ออกทริปไปทำการหาปลาอีกก็จะลองนำตัวนี้ไปใช้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงๆ หรือเปล่านะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีใช้งานให้ดูนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย เราก็จะ ไอ้เนี่ย มาติดเอวไว้ก่อนนะครับ ตัวสายนี้ เป็นสายรัดเอวไว้ แล้วเอามาคล้อง ตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้อาจจะคล้องยากนิดนึง เพราะว่า ตอนคล้องนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับตอนเอาออก แล้วทีนี้เราก็ใช้สายตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นยางยืดเราสามารถปรับระดับได้ด้วย ของที่ไหลนี้ ส่วนตัวนี้ เราก็ไว้เกี่ยวกับของกางเกงเรานะครับ อะไรนะห่วงตรงกางเกงเรานะครับ เพื่อ ผ่อนน้ำหนัก แล้วเราก็จะใช้โทรศัพท์มาใส่ตรงนี้ เวลาเรา ทำภารกิจ ใส่เบ็ดเนาะ มันก็จะได้สะดวกนะครับ เราตัวนี้ก็สามารถปรับ ยืดได้ด้วย จะเอา ยาวเอาสั้นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ นี่ โอเค ไงบ้างครับเพื่อนๆผลงาน DIY ของผมเจ๋งไหม แล้วเรามาพบกับ ประสิทธิภาพของมันในการใช้งานจริงว่ามันจะสามารถใช้งานได้ เป็นจริงเป็นจังหรือเปล่า หรือว่าจะเอาโทรศัพท์ไปตกน้ำ <laughs> ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันต่อไปใน คลิปหน้านะครับ กับทีมงานส.ภิญโญนำโดยพ่อหลวงหนุ่ยและ พรรคพวกทั้งหมดของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย